วันนี้เล่นลำโพง 3 ทางปรับเสียงกว่าจะดีได้มันยาก แล้วที่สำคัญเปลืองเนื้อที่เปลืองงบประมาณ เรามีนวัตกรรมใหม่ เดี๋ยวตามไปชมกัน สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโรจน์มิหลานครับ เราจะมีนวัตกรรมใหม่ครับ นั่นก็คือลำโพง Full Range ที่เล็กที่สุดในโลกครับ หลายท่านที่ใช้รถอยู่แล้วก็ต้องการฟังคุณภาพเสียงดีๆเนี่ย สุดท้ายเราต้องยอมรับว่าการเล่นลำโพง 3 ทางเนี่ยมันก็จะได้เปรียบลำโพงต่างๆเนี่ยไม่แย่งกันทำงานนะครับ ออกมาให้ได้รายละเอียดเสียงที่ดีขึ้น แต่ปัญหาพบว่าข้อแรกเกะกะ ข้อที่ 2 เสียเวลา ข้อที่ 3 เปลืองงบประมาณเพราะเล่นลำโพง 3 ทางเนี่ยส่วนใหญ่ต้องมี power amp เนี่ยมากกว่า 4 channel ขึ้นไปนะครับ คุณต้องซื้อแอมป์ไม่ต่ำกว่า 2 ตัวนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือ การปรับเสียงนะครับ การวาง 3 ทางแล้วปรับเสียงให้ออกมาดีเนี่ย ไม่ว่าจะตั้งมุมเสาทำให้เฟสต่างๆ มาถึงหูคนฟังพร้อมกันเนี่ยเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเป็นเรื่องยากทีเดียวครับ ต้องใช้คนจูนที่มีคุณภาพหรือว่ามีความเข้าใจอย่างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยปฏิวัติวงการเครื่องเสียงรถยนต์เลยครับ ก็คือลำโพง Full Range นะครับที่เล็กที่สุดในโลกตอนนี้ครับ Groundzero ครับ รุ่น plutonium GZPC 40 SQ ครับ ผมไม่เรียกว่า tweeter ครับ มันคือลำโพง Full Range ขนาด 40 มิลครับ ที่ไซส์เหมือน tweeter มีตู้ลำโพงอยู่ในตัว เก็บเข้าช่องก็ได้ หรือแม้กระทั่งตั้งเสาก็ไม่เกะกะเลย คุณภาพเสียงรายละเอียดเสียงทั้งหมดเวทีเสียงต่างๆ ไม่แพ้ลำโพง 3 ทางระดับ Hi End เลย คุณติดแค่คู่นี้คุณปรับเสียงง่ายกว่าเยอะ แล้วคันนี้ครับวันนี้เรามาลงที่รถ jaguar รุ่นนี้ครับ แล้วที่สำคัญเขายังเล่นตัวนี้อีกครับ Alpine UTX A09 ครับ ที่เป็นเครื่องเล่น High Res แล้วมีระบบบลูทูธในตัว เป็นการแทนวิทยุครับสำหรับรถที่ไม่สามารถเปลี่ยนวิทยุได้ แต่รถคันนี้เล่นระบบจอ Android ครับ แต่เขาต้องการเสียงแบบ High End จริงๆ เพราะฉะนั้นคันนี้จะลงชุดนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับคันนี้สุดๆแน่นอน เดี๋ยวไปชมกัน ครับทุกท่านครับ ตอนนี้ผมก็ปรับเสียงอยู่ใน รถ jaguar คันนี้ ที่ใช้ลำโพง Full Range นะครับที่เล็กที่สุดในโลกตอนนี้ครับ ของ Groundzero นะครับ เราใช้เครื่องวัด RTA ด้วย แต่ที่น่าทึ่งมากก็คือ ความ smooth ของความถี่เนี่ยดีมากๆครับ ปรับเสียงเนี่ยง่ายกว่าเดิมเยอะครับ ดีกว่าลำโพง 3 ทาง เพราะว่าปัญหาเรื่องเฟสน้อยลงจริงๆนะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยอันนึงคือ micro detail เนี่ย ท่านจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยจะมาพร้อมกันหมดนะครับ เพราะมันมาจากทิศทางเดียวกัน เดี๋ยวเข้าไปฟังกันครับว่าคุณภาพเสียงออกมาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้ฟังเพลงครับ แล้วก็ลองดูคันนี้ครับ ของไม่เยอะชิ้นครับ เป็นลำโพง full range ที่ผมบอกไว้นะครับ 2 ทางเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ตำแหน่งก็ไม่เกะกะเห็นไหมครับ แล้วที่ผมค้นพบก็คือว่าการปรับเสียงเนี่ยนะครับ ปัญหาเรื่องของลำโพงที่มาไม่พร้อมกันเนี่ยหรือมุมลำโพงต่างๆเนี่ยเรียกว่าลดลงไปเยอะเลยครับ แล้วก็คันนี้ครับก็ยังมี processor นะครับ ของ Ground Zero ครับ เป็น Power Amp Processor ครับ แล้วก็มีเครื่องเล่น UTX A09 ครับของ Alpine ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยรองรับ Bluetooth Audio ครับ แล้วสัญญาณเนี่ยครับเข้าทาง Fiber Optic นะครับ ลองมาดูที่หน้าจอนี่ครับ ระบบสัญญาณเป็น Fiber Optic นะครับ อ่ะ เรามาลองฟังเพลง อันนี้ครับจาก Tidal นะครับ นี่ครับ ผมจะบอกได้เลยครับว่า เสียงน้ำแข็งลงแก้ว เสียงแชมเปญเสียงบรรยากาศเนี่ยครับ โดยเฉพาะความลึกของบรรยากาศแล้ว detail เล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ได้ยินเยอะมากเลยครับในคันนี้ ลองฟังดูนะครับ
朋友越来越多，但是寂寞
ที่สำคัญนักร้องนี่โฟกัสเพะตรงนี้เลย
并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零地站在十字路口一样。窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞并不代表空虚，在某些时候，
ลองสักเพลงครับ
避免不了的寂寞。
ฟังเสียง detail ของกีตาร์ครับ เป็นไฟล์ระดับ master ครับ ลองดูครับ
Guess it's true, I'm not good at a one night stand. But I still need love, 'cause you are my man. These nights never seem to go to plan. I don't want you to leave, will you hold my hand? Oh, won't you stay with me?
โอเคแล้วลองอันนี้ครับอีกอันหนึ่งครับ เพราะว่าทุกอย่างผ่าน fiber optic หมดแม้กระทั่งเล่นจอ Android ตัวนี้ นะครับ ผมเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น AUX นะครับ สัญญาณจะเข้าที่ Alpine ตัวนี้ครับ แล้วเอาออกไป fiber optic ครับ มาลองดูเป็นออเคสตรานะครับ ว่ามันสุดยอด บรรยากาศเต็มทะลุห้องเลยครับ ครับแล้วนี่ก็คือลำโพงที่น่าทึ่งมากๆครับเพราะว่าเป็นนวัตกรรมที่เล็กแต่ตอบโจทย์นี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในลำโพงคอมพิวเตอร์ลำโพงอะไรมันก็ออกมาเสียงได้ครบครับ วันนี้ครับ Ground Zero เนี่ยเขาได้ทำออกมาแล้วเป็นลำโพงขนาดไซส์เท่า tweeter เท่านั้นเองแต่เป็น full range ครับที่เรียกว่าขนาด 40 มิลโอเคก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะทำให้ทุกคนที่สนใจเครื่องเสียงรถยนต์นะครับแล้วก็ต้องการคุณภาพเสียงดีๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมมาในคลิปนี้ครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ